สกายวอล์คขึ้นมาจากตรงวิสาหกิจชุมชนนะคะ ตรงทางเลี้ยวระหว่างอุทยาน ภูหินร่องกล้านะคะ แล้วก็ทางเลี้ยวลงมาภูทับเบิก เดี๋ยวเราไปดู บรรยากาศของสกายวอล์คกัน ว้าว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  สกายวอล์คคาเฟ่
เมนูเครื่องดื่มร้อน 60 เย็น 70 แล้วก็ปั่น 80 สั่งแล้วนะคะ รอคิวนานอยู่นะคะ ประมาณ 20 คิว
เป็นร้านกาแฟนะคะ แล้วก็มีที่พักด้วย สกายวอล์คคาเฟ่ กับวิวแบบนี้นะ
ในระหว่างรอน้ำนะ สั่งชาเขียวเย็นไปแก้วหนึ่งราคา 70 บาท เดี๋ยวจะพาเดินออกไปชมวิวด้านนอก ตรงนี้เขาก็มีที่นั่งชมวิวนะ และขวามือนี้จะเป็นที่พักในส่วนที่เป็นที่พักที่เป็นโดม เนี่ยฮะข้างบนมีเยอะอยู่นะคะ สกายวอล์ก เป็นทั้งที่พักร้านอาหารแล้วก็ร้านกาแฟนะฮะ ก็เส้นทางก็ลงมาจาก ตรงหน้าทางเข้าอุทยานภูหินร่องกล้านะ เส้นที่จะเลี้ยวมาภูทับเบิกนะ ทางลงอ่ะ ลงมาประมาณไม่ไกลนะคะ ประมาณสัก 300-400 เมตรนะ ด้านขวามือก็จะเจอกับสกายวอล์คคาเฟ่ เนี่ยวิว ออกจากสกายวอล์คคาเฟ่เดี๋ยวจะพาไปดูบริเวณตรงจุดชมวิวนะที่อยู่ตรงหน้าอุทยานภูหินร่องกล้านะ ตอนนี้เวลา 9 โมงเกือบ 10 โมง หมอกฟุ้งเลยนะคะเมื่อวานมีฝนนะ แต่ว่าวันนี้ไม่หมอกไม่จับตัวเป็นก้อนนะคะ ก็คือฟุ้งทั่วภูทับเบิกเลยนะ ตั้งแต่ตรงข้างในภูทับเบิกจนขึ้นมาด้านบนนะ การขับรถก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะคะ ไม่ต้องเร่งรีบ ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ ถึงแล้วนะคะ ตรงจุดชมวิว เดี๋ยวเราจะไปหาที่จอดตรงหน้าอุทยาน ทางเข้าอุทยานนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะลงไปเส้นอุทยาน รถติดนะตรงนี้
เราก็จะเดินทางกลับแล้วนะคะจากภูทับเบิก แต่ ขอไปเดินดูจุดชมวิวก่อนนะ จอดรถไว้ด้านทางเข้าอุทยานนะ เดี๋ยวต้องเสียตังค์เข้านะ แล้วก็ตรวจ ไม่ใช่ ดูเอกสารวัคซีนเหมือนเดิมนะคะ ก่อนที่จะผ่านไปนะ คนเยอะมากนะ ขอเลี่ยงมาเดินตรงนี้ นี่ก็มีร้านกาแฟนะ อันนี้ก็เป็นร้านกาแฟนะคะ สุดยอดบรรยากาศของภูทับเบิกในวันนี้นะ สุดยอดจริงๆนะ โอ้โห นี่อะไรอ่ะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ร่องกล้าคาเฟ่นะคะ โอ้โห คนเยอะมาก
ด้านนี้เราจะไม่ได้แวะเข้าไปด้านในนะคะ มาให้ดู วิวให้ดูบรรยากาศนะคะก็โอเคนะคะสำหรับบรรยากาศของภูทับเบิก เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ